ณาครับนะ สำหรับใครที่ boost เพจมีเพจแล้วเนาะนะครับ หา ad ตัวที่ดีเจอแล้วเนาะ เพราะว่าผมก็ได้ทำการไลฟ์สอนไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูเอาเองนะครับ ผมก็จะไม่มาเสียเวลานะ ที่จะมาอธิบายซ้ำๆใหม่ๆเดิมๆนะครับ เสียเวลานะครับ อ่ะไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ กดคำว่าสร้าง นะครับ อ่ะทีนี้มาเลือกวัตถุประสงค์นะครับ ผมเลือกวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมครับ วัตถุประสงค์นี้นะ จะได้ไลค์เม้นแชร์นะก็คือวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมนะอ่ะแล้วมาดูประเภทครับ จากตอนแรกเราเลือกประเภทจำนวนการถูกใจเพจนะเราได้ทำการ boost เพจให้คนมากดไลค์กดถูกใจเพจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมา boost post หน้าเพจครับ นะ ทำไมต้อง boost post หน้าเพจนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับ เราเพิ่งสร้างเพจมาอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ผมหาก่อน อ่ะเดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพเอาเพจหลักเลยก็ได้นะ เพจหลักเลยนะครับ เนี่ยคนเข้าถึง100,000เนี่ยนะครับ เนี่ยให้ดูเลยเนี่ย จะปิดบังคุณทำไมแล้วนะครับ เนี่ย นะครับอย่างเช่นผมจะยิงโพสต์นี้นะครับนะ อย่างเช่นผมลงโพสต์เล่นๆนะครับ คนกดไลค์ประมาณ700กว่าไลค์เนี่ยนะครับเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะครับมีคนเม้นต์มีคนแชร์ด้วยนะครับเนี่ยก็ แล้วก็สามารถ เอา ad ตัวเนี้ยมายิงได้เลยนะครับให้คนมาไลค์เม้นแชร์เพิ่มนะครับนะ ผมกดการมีประเภทการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับกดดำเนินการต่อ ค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับ ชื่อแคมเปญนะครับนะ ผมเอา test สอนก่อน test สอนการมีส่วนร่วม ไม่ต้องตั้งตามผมนะชื่อแคมเปญนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญผมกดเปิดแบบ CBO นะ ทีแรกนะครับ Facebook เขาก็จะแนะนำในราคานี้นะครับนะจริงๆเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับว่างบประมาณต่อวันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ประมาณนี้นะครับ330 บาทนะครับกดดำเนินการต่อกดถัดไปนะครับ นะครับ ทีนี้มาดูเวลาเริ่มต้นครับ ad มันจะ delay ทุกๆ2ชั่วโมงอย่างเช่นนะครับ เรายิงเวลานี้นะครับมันจะไปปรากฏอีกทีอีก2ชั่วโมงครับอย่างเช่นเรายิงเวลา 4:35 นะครับจะไปปรากฏอีกทีประมาณ 18:35 นะครับกดไป ให้ ad เขาวิ่งประมาณ2ชั่วโมงครับให้เขาได้มีเวลาปรับตัวนะครับ มาเลือกตำแหน่งที่ตั้งครับผมเอาตำแหน่ง ที่อยู่อาศัยในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับ อายุครับผมหวานไปเลยเนาะ18ถึง65อ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาอายุ20ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถใส่ความสนใจตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาอายุ18ปีขึ้นไปไม่สามารถใส่ความสนใจตรงนี้ได้นะครับนะ อ่ะมาดูตรงนี้ครับไฮไลท์สำคัญแสดงตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จะเห็นคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ ผู้คนทั้งหมดนะครับกดแก้ไขนะ อ๋อไม่สามารถเลือกประเภทการเชื่อมต่อได้นะครับนะ อ่ะงั้นเราตั้ง20ปีขึ้นไปมันจะได้เลือกความสนใจได้เนาะนะครับ อ่ะเลือกภาษาก่อนภาษาไทย เอา20ถึง65นะครับให้ AI มันเรียนรู้เอาเองเลยการเชื่อมต่อนะครับผมไม่เอา ไม่รวมคนที่ ถูกใจหรือกดติดตามเพจตอนนี้นะครับ เพจนะครับเพจของผมก็หารายได้ Droprich อ่ะกดผิดช่อง <laughs> เบอร์แล้วนะครับ มากดต้องกดคำว่าเพิ่มเพจ ผมเบอร์แล้วเมื่อวานนอนดึกนะ อ่ะตำแหน่งการจัดวางนะครับ เลือกตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองนะครับไม่เอา Instagram นะเหลือแค่หัวข้อตำแหน่งการจัดวางเนี่ยเหลือแค่ฟีดไว้นะครับผมไม่เอา Marketplace นะครับ ไม่เอาใน stream นะครับไม่เอาในค้นหานะครับไม่เอาในบทความนะครับ ไม่เอาแอปและเว็บไซต์นะครับ การนำส่งนะครับก็จะเป็นการนำส่งแบบ impression นะครับนะ นี่นะครับ การมีส่วนร่วมกับโพสถ้าใครได้มากดไลค์เราแล้วก็เสียตังค์ไปทีนึงนะครับเนี่ยการเรียกเก็บเงินของคุณแบบ impression นะครับ ก็เซตประมาณนี้ครับอายุ 20-65 นะครับ ตำแหน่ง คนที่อยู่อาศัยในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับจะแม่นที่สุดเนาะ ไม่รวมคนที่ถูกใจหรือกดติดตามเพจตอนนี้นะครับ อ่ะเริ่มต้นประมาณนี้นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้มาที่คอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วก็เลือกเพจตรงนี้ครับ เนี่ยผมก็เลือกเพจหารายได้ Droprich แป๊บนึง นะครับ อ่ะ นะครับใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ เลือกโพสต์นะครับ นี่ผมเอาโพสต์หน้าเพจมายิงอย่างเช่นเวลาเราโพสต์ปกติเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะว่า จริงๆเราสามารถคัดได้อย่างเช่นเรา boost เพจมาแล้วใช่ไหมครับมีคนมากดถูกใจกดติดตามเพจเราแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราลงโพสต์ปกติเนี่ยอย่างเช่นเรามีสักประมาณ เราจะมีสักประมาณเอาความเป็นจริงนะจะมีสักประมาณ6ไลค์ 5-6 ไลค์ ไลค์ไหนที่เราลงแบบออร์แกนิกอะแล้วคนไลค์แบบออร์แกนิกเยอะสุดอะก็เอาโพสต์นั้นนั่นแหละครับมายิงการมีส่วนร่วมก็คือให้ได้ไลค์เมนแชร์ต่อก็คือ เวลาที่เราลงเนี่ยปกติเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับ คะแนนการเผยแพร่นะครับ ถ้ามันสูงกว่าเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นว่าสูงกว่าอันนี้ต่ำกว่าคือใช้ไม่ได้นะครับ อธิบายแบบละเอียดยิบไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยสูงกว่า 7.2x เนี่ยนะครับ คือ เอาไปยิงได้นะครับนะ ผมก็เลือกโพสต์นี้เนาะแจก นะครับ แจกแหลกแค่โหลดนะครับ โพสต์นี้เนี่ยค่อนข้างดี การตอบรับค่อนข้างดีเลย ดียังไงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดพอร์ตให้ดูนะครับ เปิดพอร์ตให้ดูเลยเนาะ เป็นข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับ ว่ามีคนทักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะ ดูนะครับ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะครับ เนี่ยบึมบัมซัมเบ้นะครับ วันนี้ เลื่อนลงมาไม่กว่าจะสุดเนี่ยอ่ะสุดประมาณนี้นะครับ เนี่ย 1 2 3 4 5เนี่ยประมาณ 20-40 คนเนี่ยนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วมาดูที่ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยเนาะ เพราะว่าเผื่อคุณก็จะได้ไว้ใจผมนะครับ แบบว่าเฮ้ย ออกมาแบ่งปันต้นทุนต่อผลลัพธ์ยังแพงอยู่หรือเปล่า นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขอเลือกนะ ตีรับอั่งเปานะครับเนี่ยของผมใช้แคมเปญนี้มาดูกันนะครับ ผมยิงวันละ35 บาทนะครับนะดูได้เลยเนี่ย35 ต่อวันนะครับ ดูนะครับ เนี่ย การรับส่ง31ต้นทุนต่อผลต้นทุนต่อการสนทนานะครับเนี่ย บางคนแม่งไปดูอะไรรู้ไหมบางคนแม่งไปดูเนี่ยนะครับ เนี่ยไปดูเนี่ย ต้นทุนต่อการมีส่วนร่วมเนี่ยแล้วก็ไปมโนว่าต้นทุนต่อการรับส่งข้อความเนี่ย แม่งก็หลงดีใจว่าเอ้ยเราได้ข้อความละ0 บาทนี่ไงมันไปดูตรงนี้ครับต้นทุนต่อการมีส่วนร่วมนะครับ แค่ดูก็ไม่เป็นแล้วนะ จะเอาไปแบ่งปันได้ไงนะอ่ะดูนี่นะครับเนี่ยให้ดูกลางไลฟ์เนี่ยใช้ไป177 บาทได้มา30กว่าข้อความเนี่ยนะครับ เนี่ย ให้ดูคอนเทนต์ด้วยเนี่ยเป็นบัญชีของใครเนี่ยดูอ่านชื่อสิ Saharit Kaewsamut เนี่ยนะครับ แต่ก็ว่าผมเอารูปนะ ผมไม่เคยเอารูปมาดึงแล้วก็โพสต์นะครับ นะ เนี่ยให้ดูกลางไลฟ์เลยนะ อ่ะก็มาถึงสู่ขั้นตอนนี้นะผมก็เลือกคอนเทนต์นี้นะครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้ค่อนข้างดีเนาะกดดำเนินการต่อนะครับ พิกเซลและเหตุการณ์เอาออกนะครับ ก็จะให้ดูเลยเนาะว่า จะได้เอาไปเผื่อว่าจะได้ เร่งความน่าเชื่อถือผมหน่อยนะครับไม่ต้อง ไปฟังใครหรอกนะฟังแต่ผมนี่นะครับ ของจริงอ่ะต้องไลฟ์โชว์นะ <laughs> เนี่ยของจริงต้องทำโชว์นะเนี่ย ของปลอมเอารูปมาแปะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ สำหรับการเพิ่มยอดไลค์เม้นแชร์เนาะ